ที่ตัดสินใจอันนี้เพราะว่าพี่แอดมินตอบเร็วแล้วก็ตอบตลอดเหมือนถามหลายอย่างก็ตอบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยชื่อมุนะคะเปิดร้านกะเพราอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะในปั๊มน้ำมัน เพราะว่าเห็นโฆษณาใน Facebook แล้วก็เข้าไปคุยกับแอดมินแล้วก็คุณแอดมินตอบดีมากค่ะตอบทุกคำถามเลย ก็เลยตัดสินใจเลือกของเจ้านี้ค่ะ เคยใช้มาก่อนแล้วก็ไม่มีความรู้เลยก็เลยบอกกับพี่แอดมินว่าเออขอเข้ามาดูหน้าร้านได้ไหมอะไรเงี้ยบางที่เขาก็ไม่มีหน้าร้านที่เคยคุยก็คือเหมือนเป็นโรงงานเหมือนเป็นแบบโกดังถ้าอยากจะเข้าไปต้องติดต่อไปก่อนว่าแบบจะเข้าไปดูของที่โกดังแล้วค่อยคุยระบบเรื่องหลังร้านกันใน Messenger ทีหลังก็เลยรู้สึกว่าเออยังไม่ค่อยตอบโจทย์แต่ว่าของที่เนี่ยก็คือเข้ามาได้เลย ว่าการบริการแล้วก็โปรแกรมอะน่าจะครอบคลุมแล้วก็ตัวสเปคเครื่องน่าจะแรงกว่าเจ้าอื่นเพราะว่าเหมือนดูในรีวิวเหมือนมีชาวต่างชาติมาคอมเมนต์ว่าแบบเออเป็นโปรแกรมที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนแบบเจ้าอื่นที่เราก็อ่านรีวิวมาก็ช้าแล้วก็ไม่ตอบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย แต่แอดมินตอบตลอด <laughs> ประทับใจตรงนี้
ครับ
ง่ายดีนะก็เข้าใจดูแบบเหมือนเล่น
ใช่
iPad เล่นอะไรกดแล้วก็ไวรู้สึกว่าหน้าจอไวมาก
อืม
ใช้งานค่อนข้างง่ายแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องลองเล่นดู